ห้องนิทาน by kruNok นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่ มีกระต่ายตัวน้อยตัวหนึ่ง ชอบคุยโอ้อวดกับสัตว์ต่างๆ นานา ว่าตัวเองวิ่งเร็วกว่าใครๆ วันหนึ่ง ขณะที่เจ้ากระต่ายกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า ก็มองเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเดินมา มันหัวเราะเยาะและพูดจาเยาะเย้ยกับเจ้าเต่าว่า เจ้าเดินต้วมเตี้ยมอย่างนี้ เมื่อไรจะไปถึงเป้าหมายล่ะ เจ้าเต่า ฮ่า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  เจ้าเต่ารู้สึกโกรธที่เจ้ากระต่ายหัวเราะเยาะเย้ยและพูดจาถากถางเขา เขาจึงพูดกับกระต่ายว่า เจ้าอะชอบหลงตัวเอง และพูดจาดูถูกผู้อื่นไปวันๆ เจ้ากระต่ายเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็เกิดความไม่พอใจ และท้าเจ้าเต่าวิ่งทันที เช้าวันต่อมาการแข่งขันก็เริ่มขึ้น เจ้ากระต่ายได้นำหน้าเจ้าเต่าไปไกลมากเลย จนถึงครึ่งทาง เจ้ากระต่ายรู้สึกเหนื่อย และมองซ้าย มองขวา มองหน้า มองหลัง ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าเต่าเลย เจ้ากระต่ายจึงหยุดพักที่ต้นไม้ใหญ่ แล้วเผลอหลับไป เจ้าเต่ายังคงคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมจากจุดเริ่มต้นอย่างไม่ย่อท้อ มันใกล้จะถึงเส้นชัย ขณะเดียวกัน เจ้ากระต่ายก็สะดุ้งตื่น และเห็นว่าเจ้าเต่ากำลังจะเข้าใกล้เส้นชัยเข้ามาแล้ว จึงรีบวิ่งไปที่เส้นชัย แต่ก็สายเกินไป เจ้าเต่าเป็นผู้ชนะการวิ่งแข่งในครั้งนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เหมือนเช่นเจ้าเต่าที่ต้องใช้ความเพียรพยายาม ถึงแม้จะเดินช้า แต่ก็ไม่ท้อถอย สุดท้ายเขาก็สามารถเดินเข้าสู่เส้นชัยได้สำเร็จ